โอ้ เห็นไหมครับเห็นไหม ว้าว ว้าว ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนนะครับ อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดำตกปลากระทิงในแม่น้ำเมยนะครับ บริเวณที่ตกก็คือจะเป็น ริมริมริมขอบนะครับ ผมจะเลาะขอบไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเบ็ดที่ใช้นี่ครับ เป็นเบ็ดอ่าก้านร่มนะครับ เหยื่อก็เป็นลูกปลาเป็นปลาค้อเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวิธีหานะครับ ว่ามันมีตัวยังไงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือผมก็ จะลองลองแหย่ดู ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เอาไฟฉายส่องด้วยเผื่อบางตัวแบบ ส่องเจอนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราลอง มาดำตกปลากระทิงในแม่น้ำเมยกันเลยครับ นี่เป็นทริปแรกของปีนะครับ ในแม่น้ำเมย ปกตินี่ผมจะหาในลำห้วยนะครับ ครับผม อ่าครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเอาไฟส่องดูครับ ผมเจอแล้วครับหนึ่งตัว เฮ้ยเหยื่อนะครับ กินแล้วครับกินแล้ว อ่าเอาแล้วครับตัวแรกครับ ตัวแรกก็แล้วครับตัวแรกครับ ตัวที่หนึ่งครับตัวที่หนึ่งโอเคไซส์สวยอยู่ครับ อ่า เราแย่วัวดู เจอเลยครับ ตัวที่สองครับ ไม่ติดไม่ติด กินแบบระแวงอะ เหยื่อมันไม่สดละ โอ้ ตัวที่สามครับ โอ้วันนี้นี่วันถือว่าน่าจะได้เยอะอยู่ครับ ตัวที่สามตัวที่สาม โอเค ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ไม่กิน สุดท้ายก็กิน โอ้โห วันนี้วันแห่งความโชคดีครับ ตัวที่สี่แล้ว ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ อันนี้เป็นแบบลายนะครับแบบ ลายเป็นเส้นนะครับมองเห็นนะครับ โอ้ไม่เห็นแล้ว ไม่ว่ากันดีกว่า อยู่ตื้นๆเองครับ เดี๋ยวดูนะครับอ่าให้อยู่ตื้นๆ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว ว้าว โอ้โห ดีมากครับวันนี้ กิน ตัวก็ไม่ใหญ่มาก อีกหนึ่งตัวครับ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ถือว่าใหญ่ครับ เบ็ดสำรองครับเบ็ดสำรอง อ้าวอยู่ไหนอะเดี๋ยว ตัวนี้ เป็นตัวแรกที่กลืนไม่ลึก ตัวไม่ค่อยใหญ่ด้วย พวก เหย่เล่นๆนะเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลย เห็นมันเป็นโพรงครับ แต่ไม่เห็นหัว ตัวรู้งี้ ดีนะ เอาออกง่ายอยู่ ใหญ่ครับใหญ่อยู่ โอ้โหวันนี้นี่อย่างแจ่มนะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่เราได้กันวันนี้นะครับโหผมรู้สึกว่าได้ปลาเยอะมากนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามโหยาวขึ้นเรื่อยๆเลย ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ที่แปด ตัวที่เก้าโอ้ได้ปลาทั้งหมดเก้าตัว โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าได้ปลาเยอะพอสมควรครับ ดำตกปลากระทิงในแม่น้ำเมย วันนี้ผมได้ปลาทั้งหมดเก้าตัวครับโอ้สุดยอดเลยครับวันนี้เป็นวันที่อากาศไม่ค่อยจะหนาวด้วยครับ ถือว่าได้เยอะอยู่ครับปลาทั้งหมดเก้าตัวครับนี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับ ตัวใหญ่ๆด้วยครับ สวยๆเลย โอเคครับ อ่าเอาละครับ เมนูวันนี้นะครับผมจะทำผัดเผ็ดปลากระทิงนะครับ เนื้อปลากระทิงล้วนๆเลยครับอ่าแล้วก็นี่ครับกั้งมันผมไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวเอามาทอดครับ ปลานี่น้ำหนักรวมนี่ผมชั่งแล้วประมาณเก้าขีดครึ่งนะครับ โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่ครับรอบนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาผัดเผ็ดปลากระทิงกันเลยครับ อ่าอันดับแรกนะครับเรามาคั่วพริกกันก่อนนะครับ พริกแกงสำเร็จรูปตลอดกาลครับ สำหรับหลายท่านนะครับที่ติดตามผมมาหรือว่า ดูคลิปผมในหลายๆคลิปนะครับก็จะเห็นว่า ผมจะผัดเผ็ดบ่อยมากนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า ปลากระทิงเนี่ยผมลองเอาไปทำหลายๆเมนูละ ผมรู้สึกว่าผัดเผ็ดเนี่ยมันเด็ดสุดแล้วครับสำหรับปลากระทิง ก็ผัดกะเพราอีกอันนึงครับที่ผมรู้สึกว่ามันก็อร่อยเหมือนกันนะครับแต่ผมลองเป็นเมนูต้มโคล้งแล้วครับ มันอร่อยแต่มันเหมือนแบบ ไม่สุดนะครับ มันเหมือนมันยังขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งผมก็เลยอ่ะเน้นผัดเผ็ดไปก็แล้วกัน เพราะผัดเผ็ดนี่คือ ทำง่ายแล้วก็อร่อยสุดแล้วครับ พอเราคั่วพริกจนหอมแล้วนะครับ ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะครับ เนื้อปลาอย่างเยอะครับ ปลา เก้าเอ้ยปลาเก้าขีดครึ่งครับ เฉพาะเนื้อก็น่าจะเกินครึ่งโลแล้วครับ โอ้โห อ่าพอปลาเริ่มสุกแล้วนะครับ ผมจะใส่เครื่องเทศลงไปนะครับ มี พริกไทยกระชายใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงนะครับ ใส่ลงไปเลย ลำดับต่อไปเป็นการปรุงรสนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลปี๊บครับ ผงชูรสนะครับ อ่า สุดท้ายครับ ใส่ใบกะเพราลงไป โอเค ผมขอเติมน้ำปลาอีกนิดหน่อยนะครับ มันยังขาดรสเค็มอยู่นิดนึง ปลากระทิงผัดเผ็ด จะผัดกี่ทีก็เด็ดทุกรอบครับ เสร็จแล้วครับเมนู ผัดเผ็ดปลากระทิง โอ้ครึ่งหม้อเลย ได้เวลาตักใส่จาน อื้อหือ แจ่มเหมือนเดิมครับ ผัดเผ็ดปลากระทิง จานเดียวไม่พอครับ เดี๋ยวต้องใส่อีกจานนึง อ่าลำดับต่อไปเป็นการทอดก้างนะครับ ผมจะทอดหัวกับหางก่อนนะครับ ส่วนส่วนไอ้ ลำตัวนี่เดี๋ยวจะทอดทีหลังนะครับ โอเค ปลามันเยอะครับค่อยๆทอดครับ เอาหัวก่อนครับ อ่าตอนนี้ ก้างทอดเราก็กรอบแล้วครับส่วนหัว ปลากระทิงผมนี่ ทิ้งแค่อย่างเดียวจริงครับก็คือทิ้งแค่ไส้ครับ ที่เหลือนี่โอ้กินทุกส่วนครับ ไหนติดติด <laughs> น้ำมันกระเด็นใส่กล้องนะครับ อ่ะเอาละครับโอ้โหวันนี้ครับเมนูเต็มโต๊ะเลยครับ อันแรกครับนำเสนอก่อนนะครับ ผัดเผ็ดปลากระทิงฝีมือ KT นะครับอ่า อันนี้ครับ ยำ ยำบุกใส่เต้าหู้ฝีมือครู
สีดอย
ครูเกรียงไกรครับ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ยำเหมือนกันครับยำลูกชิ้นครับฝีมือครูเกรียงไกรเหมือนกันครับ แล้วก็นี่ครับ
คุณพระเอิญ
ยำบุก อ่าบุกนี่ ผมก็เพิ่งมาเคยกินที่นี่เหมือนกันนะครับที่บ้านผมไม่มีนะครับอันนี้นะครับบุกนะครับมันจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวหน่อยนะครับอร่อยมากเลยนะครับเอามายำนะครับ
เหมือนเยลลี่ครับ
ครับผมแล้วก็นี่ครับก้างทอด โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเราก็หิวข้าวมากแล้วด้วยครับเรามากินข้าวพร้อมกันเลยครับ กินเลยครับ โอเคเอานี้ไว้ทางนี้ก็ได้อ่ะ
ร้อนอย่างนี้
เอา
กินนี่ก่อนเลยครับ
อ่าชิม
อ่า ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด ปลากระทิงเนื้อล้วนๆเหมือนเดิมเราไม่เอาก้างครับเอ้ยเราเอาก้างไปทอดครับ
เมนูอื่นเราไม่กินครับไม่อร่อย
<laughs>
เราต้องกินของครูธงเท่านั้น
อืมเราต้องกินของเคที่
โอเค
<laughs>
เคที